มาก็ได้ตุ้ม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  สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน เมียฝรั่งผีบาเนาะค่ะมื้อนี้ไปเก็บของมาจากสวนเนาะค่ะเนาะนี่ เก็บมาจากสวนสิเอาไปนั่นเนาะค่ะ เก็บของไปสวิต ใบบักกูดค่ะพี่น้องใบบักกูดสดๆจากสวนเนาะบ่ได้ถ่ายเมืองตอนไปเก็บสวนหลังบ้านอีพ่อกับอีแม่ แล้วก็บักพริกเขือค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปหาเก็บอีกอยู่บักพริกเขือ บักนาว บักนาวเก็บมาไว้หลายแล้วเนาะในตู้เย็นกันเลยอันนี้เก็บมาอีกจำนี้แล้วค่ะเนาะ ตะไคร้ค่ะตะไคร้สดๆจากสวนออร์แกนิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีหรือบ่ได้ใส่สารพิษเนาะค่ะพี่น้องใส่แต่ปุ๋ยคอก แล้วก็บักม่วงค่ะอันนี้มะม่วงบ่ได้มีในสวนซื้อมาจากตลาดนัดเนาะค่ะเนาะมะม่วง อันนี้ มะม่วงก็สิเอาไปนำนี่ <laughs> โอ้ย นี่แหละค่ะเดี๋ยวอันนี้ก็สิหูดออกเนาะเอาแต่ใบมันเนาะค่ะเนาะ ของฝากจากเมืองไทยไปสวิตเซอร์แลนด์เฮาบ่ต้องล้างเก็บไปจังซี่เนาะเดี๋ยวตะไคร้สิไปเอาอยู่แต่ว่า บ่ฮู้ว่าเขาสิให้ผ่านตม.บ่เนาะค่ะเนาะบ่ได้แต่ว่าเฮาก็จะลองเบิ่งเนาะค่ะ ปกติเวลาอันเอาไปก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังเนาะ อันก็เลยว่า เก็บไป อีก เดี๋ยวก็เดินทางแล้วเนาะค่ะวันที่ 25เนาะก็เลยต้องเมียนของไว้ มื้อนี้วันที่22เอง มื้อนี้วันที่22เอง <laughs> เมียนของไว้แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นก็บ่มีเวลาเนาะค่ะว่ามื้ออื่นสิไปเสริมสวยเฮ็ดเล็บค่ะ <laughs> เฒ่าแล้วก็ต้องเสริมสวยเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเขาว่าเป็นบ่เบล เอาว่ากับลูกสาว ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง หอมหอมจากสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาหายกว่าเพิ่นสิได้ไปอยู่โดนเนาะเพิ่นเก็บใบมะกรูดไปบักหลายหนึ่ง คิดฮอดสวิตเซอร์แลนด์แล้วแหละค่ะพี่น้องเอ้ยคิดฮอดอากาศ เย็นๆอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปแป๊บเดียวก็สิว่าคิดฮอดเมืองไทย <laughs> ปิดใบมะกรูดใส่ถุงไว้ แต่ปิดบิดไว้แล้วก็เอาอันนั้น เอาอันนี้ไว้ก่อน ใส่ถุงใหญ่ๆไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าบ่ต้องล้างเนาะเอา เฮาไปก็ เวลาเฮาสิใส่จะค่อยล้างเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเก็บได้บ่โดน แต่ว่ามันเป็นใบมะกรูด จากสวนเฮาเองเนาะค่ะบ่มีสารเคมีหยัง เมืองนี้เห็นได้ชัด หนอนกินค่ะ แต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เนาะ ที่แรกว่าสิเอาหน่วยมะกรูดหลายๆแต่ว่ามันบ่มีมันหมดเนาะ เพราะว่า หน่วยมะกรูดนี่ค่ะพี่น้อง ปาดเนาะค่ะบางทีเราก็เอาไปอันนั้นล้างสระผมมักผมก็ได้เนาะหรือว่าก็เอามาไว้ในซิงค์ทำความสะอาด ครัวแบบนี้เนาะกลิ่นหอมเนาะค่ะเวลามือเฮาคาวๆแบบนี้เฮาก็มา ลูบๆๆเลยน้ำมันออกเนาะ มันก็หอม โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ้านเฮาฮ้อนฮ้อน
พอดีเลย ฉันนี่ชอบกินกุ้งมากเลย
เสียงในฟิล์มเสียงในฟิล์ม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บต่อกันเด้อค่ะเด้อ มีแค่นี้ล่ะค่ะมื้อนี้พ้อกันวิดีโอหน้าบ๊ายบายรักษาสุขภาพค่ะ